สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ ช่วงนี้มันมีข่าวหมอปลอมระเบิดอะเนาะหมอปลอมเมื่อสักปลายปลาย week ที่แล้วนะครับ คือเนียนมากๆ แล้วก็มีเรื่องเครื่องแบบมีบัตรอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ จนจนเกือบจะเชื่อแล้วว่าเป็นหมอจริงๆอะนะ ตอนนี้ก็น่าจะโดนฟ้องโดนตำรวจไปไล่จับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคอนเทนต์นี้นะว่าเราจะเช็คเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนมาสัมภาษณ์กับเราเนี่ยโดยเฉพาะตำแหน่งพนักงานขายนะครับ อย่าลืมนะว่าตำแหน่งพนักงานขายเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ make เรื่องได้ง่ายมากนะถูกไหมก็ตอนสัมภาษณ์อะร้อยทั้งร้อยนะครับหรือว่าส่วนใหญ่อะ บอกได้ทุกคนแหละว่าแบบขายดีปิดการขายได้แบบยอดทะลุเป้าตลอดนู่นนี่นั่นโน่นคือยิ่งถ้าเราเช็คได้ไม่เป็นนะครับหรือว่าไม่มีวิธีถามที่จะรู้เรื่องที่มาที่ไปอย่างเงี้ยเซลล์มันแต่งเรื่องได้ง่ายมากอยู่แล้วนะครับแล้วมัน match กับตำแหน่งที่ใช้เรื่อง skill ปากใช่ปะบางคนเนี่ยพูดแบบพูดเก่งอ่ะพูดจาลื่นไหลดูแบบมีไหวพริบอะไรอย่างเงี้ยพูดแล้วโลกมันสวยไปหมดแก้ปัญหาทัศนคติอะไรแบบดีนู่นนี่นั่น แต่มันไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้องจับผิดเขาอะครับอย่าลืมนะครับหมอเนี่ยยังปลอมกันได้เลยครับยังมีข่าวยังมีอะไรอยู่เรื่อยๆนะปลอมเป็นหมอปลอมเป็นไฮโซเห็นไหมเป็นไฮโซเก๊อย่างเงี้ยแสดงว่าโอ้โหเฮ้ยเราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันและในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดการฝ่ายขายหัวหน้างานเจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นฝ่ายบุคคลอย่างเงี้ยถือว่าสำคัญมากนะครับคัดคนไม่ตรงสเปคเนี่ยเสียหายหนักมากนะครับเลยมีวิธีง่ายๆนะที่จะมาแบบเช็คนะครับว่าใครเป็นของจริงของปลอมนะครับอันดับแรกเลยครับเราจะเน้นการจับผิดจากสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังที่มันเป็นเรื่องประสบการณ์นะการขายเชิงลึก เราต้องใช้ทักษะการฟังกับการถามคำถามเนี่ยให้มันแหย่ให้ผู้สัมภาษณ์นะครับเขาเล่าข้อมูลมาเรื่อยๆคือมันเป็นอย่างนี้ เวลาที่เราสัมภาษณ์เซลล์อ่ะมันจะมีคำถามที่สำคัญนะครับเขาเรียกว่าถามเกี่ยวกับผลงานที่ผ่านมานั่นแหละคือถามประสบการณ์นะตัวของเซลล์เนี่ยเขาก็ต้องเล่าได้หมดนะว่ายอดขายที่ผ่านมาอยู่ที่เก่าได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับต่อเดือนผลงานเป็นยังไงนะครับลูกค้ามีอะไรบ้างนะครับดีลที่ปิดได้ดีลที่ปิดไม่ได้รายละเอียดรู้จักลูกค้า กี่คนคุยกับใครนะครับโปรเจกต์มูลค่าเท่าไหร่คือผมแค่จะบอกว่าถ้าเป็นนักขายตัวจริงอ่ะเขาจะเล่าได้หมดเลย นะครับเขาจะเล่าได้แบบรายละเอียดเดือนนี้ถึงเดือนนี้ไม่ถึงถึงกี่บาทไม่ถึงกี่บาทขาดไปเท่าไหร่อย่างเงี้ย pipeline หรือดีลที่ปิดได้เป็นบริษัทอะไรนะครับคุยกับใครอย่างเงี้ยนี่โคตรสำคัญคุยกับใครว่าตำแหน่งไหนนะครับ ความสำคัญมากแค่ไหนหรือระยะเวลาในการทำดีลอย่างเงี้ยมันจะเล่าได้ตั้งแต่ต้นจนจบอะครับเผลอๆเนี่ยมีรูปยืนยันเนี่ยก็คนจริงอะทำจริงอะผมมีรูปยืนยันครับผมเนี่ยทำโปรเจกต์นี้จริงๆนะครับมันแทบจะไม่ต้องอะไรมากแล้วถ้าคนทำจริงอะจะรู้หมดหรือต่อให้ยอดมันไม่ถึงอะเขาก็จะยอมรับว่าเดือนนี้มันไม่ถึงเดือนหน้าเขาแก้ปัญหาด้วยเหตุผลอะไรยังไงผ่านอุปสรรคอะไรแบบไหนนะครับอันนี้คือคนทำงานจริงดูง่ายมากแต่คนทำงานที่ไม่จริงครับคนเฟกนะครับผมบอกเลยว่าเขาจะพูดว่ายอดต่อเดือนเขาทำได้แทบทุกเดือนหรือทำได้ทะลุเป้าตลอด แต่ให้เล่ารายละเอียดไปลายเล่ารายละเอียด detail ว่าทำที่ไหนนะโดยเฉพาะสาย B2B ถ้าแบบเป็นธุรกิจเฉพาะนะ ลองถามว่าทำดีลกับองค์กรไหนทำกับใครอย่างเงี้ยตำแหน่งอะไรเขาเรียกว่าให้เล่า organization mapping อ่ะคือเล่าว่าแบบความเกี่ยวข้องของคนที่อยู่ในดีลนั้นเนี่ยคือสาย B2B มันต้องตอบได้เช่นแบบระดับผู้บริหารระดับจัดซื้อระดับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ยมันจะต้องไล่ได้เป็น step ไอคนไม่เคยทำอะครับหรือเป็นแค่เด็กซื้อโอเลี้ยงนะคือมันมีนะไอเซลล์พวกเนี้ยมันคืออาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในบริษัทเก่าอะอยู่กับนายแล้วนายเป็นคนทำดีลให้หมดเลยนายเป็นคนไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ทำแบบดีลยักษ์ใหญ่นู่นนี่นั่นปั้นดีลให้ตัวเองเป็นแค่เด็กซื้อโอเลี้ยงอะทำเอกสารนู่นนี่นั่นบางคนยังไม่เคยเจอลูกค้าหรือว่าแบบเจอน้อยมากนะครับมาอีกทีก็ตอนประกาศชนะงานยอดเข้ากูแล้วอะไอ้พวกนี้ของปลอม บอกเลยนะครับมีเยอะนะตัวเลขสวยนะคือโอเคแหละเป็น account ที่เซลล์คนนี้ถือจริงอะแต่ว่าลึกๆไม่ได้ทำอะไรเองเลยอะมีเยอะนะครับ ลึกๆแล้วหัวหน้าหรือเจ้าของหรือไอ้ทายาทไปปั้นมาให้แล้วอะแล้วก็โยนให้ชงกินเสร็จเรียบร้อยเรื่องนี้คือสาเหตุอันดับหนึ่งเลยที่จะวัดว่าไอ้หมอเนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับโดยเฉพาะ Key Account นะต้องระวังมากๆนะมันต้องเช็คละเอียดขนาดนี้เลยนะครับดังนั้นเรื่องนี้ผมเชื่อว่าคุณน่าจะเช็คได้แล้วว่าใครตัวจริงตัวปลอมแบบโคตรละเอียดมากๆนะครับ เรื่องที่สองครับเราจะเช็คว่าเขาเนี่ยเขาสัมภาษณ์เราอย่าลืมนะ เขาก็ถามเราได้ใช่ไหมฮะว่าองค์กรเราเป็นยังไงเนี่ยอันนี้แยกแยะง่ายอย่างเช่นเราเปิดโอกาสให้นักขายเนี่ยลองถามดูว่าอยากถามอะไรหรือรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทเราไหมอย่างเงี้ย ถ้าพวกคนจริงนะครับนักขายตัวจริงคนทำงานเก่งเขาจะถามเลยกลยุทธ์การขายปัจจุบันเป็นยังไงยอดหรือเป้าหมายเรื่องของไตรมาสเรื่องของปีหน้าอย่างเงี้ย เป็นยังไงเท่าไหร่สภาพทีมเป็นยังไงความโดดเด่นของสินค้ามีอะไรอย่างเงี้ยโฟกัสที่ตลาดตรงไหนคือมันจะเป็นคำถามที่คนทำงานอ่ะเขาอยากรู้อะไรเขาอยากรู้กลยุทธ์เราเขาอยากรู้เรื่องของแผนการใช่ไหมอยากรู้เรื่องของตัว เป้าหมายอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาจะได้ทำอะไรครับเขาจะได้ไปวางแผนในหัวว่าถ้าเขาได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราแล้วเขาจะทำยังไงถูกไหมแต่ถ้าเป็นตัวปลอมครับตัวปลอมนี่แบบถามไม่กี่เรื่องครับลองเช็คดูนะว่าเซลล์อ่ะที่ใช้ไม่ได้ถามเรื่องสวัสดิการครับเป็นยังไงครับค่าน้ำมันโอเคไหมค่าโทรศัพท์มีหรือเปล่าค่าคอมเป็นยังไงเงินเดือนอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องตัวเองหมดเลยอ่ะถามเงินเดือนถามค่าคอมบางทีนะเราแกล้งแกล้งแย่ไปว่าเฮ้ยค่าคอมเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะนู่นนี่นะแม่งทักสีหน้าแล้วนะครับก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองได้อะแต่ไม่เคยแบบถามเกี่ยวกับตัวองค์กรเลยนะครับพวกนี้คือดูไม่ยากนะครับเรื่องกลยุทธ์อะไรเนี่ยไม่มีครับช่างแม่งไม่มีใครพูดแน่นอนครับนะ อย่างที่สามครับคือการถามตัวเซลล์เกี่ยวกับพวกความล้มเหลวอะหรือว่าสาเหตุอันจริงๆเลยก็คือ ทำไมถึงออกจากที่เก่าเนี่ยแหละนะครับคือนักขายที่เป็นคนทำงานจริงเป็นคนจริงใจซินเซียนะเขา เขายินดีนะที่จะเล่าเรื่องของความผิดหวังหรือความผิดพลาดอย่างเงี้ยเขาทำดีลไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะถูก lay off ด้วยความจริงใจอย่างเงี้ยคือการ lay off อะหลายๆคนก็ปกปิดเพราะว่ามันเหมือนจะล้มเหลวไงแต่จริงๆแล้วอะคนที่ทำงานได้ดีจริงๆอะเขาจะยอมรับความผิดพลาดนั้นแล้วก็ถ้าเขาได้โอกาสจากเราอย่างเงี้ยเขาก็พูดเลยครับว่า คือเขาจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีตจะเอาก่อนหน้านี้มาปรับใช้อย่างเงี้ย แต่ตัวปลอมนะเรื่องนี้ตรงกันข้ามเลยตัวปลอมเนี่ยเวลาเขา ถูกถามอะไรที่มันเกี่ยวกับบริษัทเก่านะบางทีพวกนี้เขาเรียกลั่นนะครับกากันกากันก็คือจู่ๆด่ายับเลยครับบริษัทเก่าเนี่ยห่วยครับธุรกิจไม่ดีหัวหน้าไม่ได้เรื่องเพื่อนร่วมงานไม่สนับสนุนคู่แข่งเยอะคือสรุปอะไอตัวปลอมแม่งโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองเชื่อปะ อันนี้วัดโคตรง่ายเลยคุณจะรับใครครับระหว่างคนที่ยอมรับความจริงคนที่ยอมรับอย่างจริงใจคนที่พร้อมจะแก้ไขความผิดพลาดคนที่พร้อมจะลุกขึ้นสู้เขาถึงมาสมัครงานถูกไหมบางทีเหตุผลเนี่ยเขาก็พูดตรงว่าเขาอาจจะมีปัญหากับที่เก่าจริงแต่เขาเนี่ยจะเรียนรู้จากตรงเนี้ยคนที่มันจริงใจอ่ะกับไอ้คนที่แบบแม่งโทษทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตัวเองเก่งตัวเองดีอย่างเงี้ยคุณก็รู้แล้วหรือเปล่าครับว่าใครเป็นของจริงถูกไหมพวกตัวปลอมเนี่ยแหละเผลอๆเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆครับมันก็เลยด่าคนอื่นยับโดยที่ไม่เห็นตัวเองไงครับก็เลยอยู่กับที่เก่าไม่ได้เลยมาสมัครหาเรานะครับ ต่อมาครับอย่างที่สี่ครับลองทำ role play ครับง่ายมากนะครับ role play ก็คือทำบทบาทสมมุตินะครับวัดได้ง่ายมากครับคนจริงคนตัวปลอมนะ คนจริงเนี่ยถ้าเขานำเสนอเนี่ย เราจะให้เขาบทบาทสมมุติก็คือขายสิ่งที่เขาขายก่อนหน้านี้มาก็ได้นะครับเขาอยู่บริษัทเก่าเขาขายอะไรมา present ให้ดูหน่อยนะครับ role play ให้ดูหน่อย คนจริงเนี่ยเขาก็จะขายแบบที่ปรึกษาเลยเขาก็จะถามคำถามเราเขาก็จะ เช็คดูว่าเรามีปัญหาอะไรไหมมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะ present solution เนี่ยที่ตอบโจทย์เราใช่ไหมแล้วก็ทำให้เราเห็นคุณค่าจริง ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของตัวสินค้า แต่เป็นแบบประโยชน์ทางธุรกิจประโยชน์ทางชีวิตอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะดีขึ้นจาก solution ตัวนี้นะครับ ส่วนในเจ้าตัวปลอมนะครับโอ้อันนี้มันมันไม่ยากไงเหมือนเราไปสัมภาษณ์เด็กใหม่ เด็กใหม่นี่จะแบบโอ้โห แบบหลับหูหลับตา present นะครับ แล้วก็ไม่พุบไม่ถามอะไรเราสักคำนะ อันนี้ก็คัดง่ายมากนะครับ เรื่อง role play นะครับ สุดท้ายครับก็คือคำถามแก้เกมทั้งหมดครับ ก็คือพวกข้อโต้แย้งเนาะลองถามข้อโต้แย้งยากๆนะ ถ้ายิ่งเป็นเซลล์มากประสบการณ์หรือสาย account manager ขึ้นไปเนี่ยอันแรกที่ถามครับ ถ้าลดให้ไม่ได้แล้วเนี่ยลูกค้าขู่จะไม่ซื้อ แต่เราลดให้ไม่ได้แล้วจะทำยังไงอ่ะลองฟังคำตอบเซลล์นะ หรืออย่างที่สองครับ มีคู่แข่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไง เป็นเจ้าที่รักกันดีจะมีกลยุทธ์หรือจะสู้ยังไงนะครับ และอย่างสุดท้ายก็ครับก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยไม่รู้จักเรามาก่อนเนี่ยเรา no name แล้วเขาก็มีเจ้าประจำเนี่ยจะทำยังไงครับ ลองสักสามคำถามเนี่ยแล้วก็ดูว่าปฏิกิริยาของเซลล์เขาจะตอบว่าไงนะครับ ถ้าเซลล์ที่เก่งเนี่ยเขาจะแก้เรื่องนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณ ห้า ชุดคำถามที่จะเช็คครับ ของจริงของของปลอมหมอจริงหมอปลอมใช่ไหมตามข่าวนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของงานบริหารนะครับ ซึ่งเรา รู้สึกว่าต้องจ้างคนตรงสเปคจริงๆครับค่อนข้างซีเรียสมากนะครับ เรื่องนี้ถ้าไม่ใส่ใจเนี่ยเสียทั้งเวลาแล้วจะทำให้ทีมขายล้มเหลวด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ